เปิดตัวโฆษณาครั้งแรกครับกับ Pay to Win ครับร้านเติมเกมครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เติมในเว็บด้วยนะอันนี้ มีเกมให้เลือกโคตรเยอะครับ ตอนนี้ยังไม่มีโค้ดนะ แต่ว่าในอนาคตจะมีโค้ดอยู่ ราคาถูกจริงครับยังมาดูของราคาวาโลเนี่ย ลองไปเทียบราคาตลาดนะ ห้าสามห้าศูนย์ เนี่ย ซื้อมีดราคาตกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เอง ก่อนมา stream เนี่ยกูก็ไปนั่งเทียบดูของหลายๆร้านอยู่มันก็อันนี้ก็ค่อนข้างถูกเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นเว็บด้วยนะ เติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
ไม่ได้เปิด
ใช้แค่ Riot ไอ ดี กับแท็กนะ ใครสนใจเติมได้นะครับที่ Pay to Win นะครับ มี Genshin ไหมพี่ Genshin Impact ภาษาไทยด้วย มี ซี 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 ด้วยภาษาไทย เอส เอส อาร์ เหรอ นี่ไง Honkai Star Rail พิมพ์ search หาได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win นะ แล้วก็ถ้าเติมเกมเสร็จแล้วครับ อยากได้แผ่นรองเมาส์ก็อย่าลืมเหมือนกันครับ Black Blade วี สอง นะของ Utopia หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รอซื้อวันอังคารนะ เหลือพันพันเอ็ดพันสองป่ะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับคุณภาพเทียบกับตัวท็อปได้เลยนะ อยากได้พรีเซนเตอร์
อธิบายระบบ member กับ sub ของช่องสั้นๆ ถ้าเป็น member ของ YouTube ก็จะได้ หนึ่ง ดูคลิปก่อนที่จะปล่อยลงสาธารณะ สอง ได้ดูไลฟ์ย้อนหลัง
ที่บางวันมีเนื้อหาอันตรายเกินไป
สาม ได้เข้า Discord เฉพาะ member สี่
สี่
ได้ดูวิดีโอลับที่มีแต่ member ที่ได้ดูซึ่งเริ่มต้นเพียงเดือนละ
ซึ่ง
ยี่สิบ บาท ส่วนถ้ากด sub ใน Twitch นะครับจะได้สิทธิพิเศษเหมือนกับของ
ก็
YouTube เลย แต่ว่าเวลาดูไลฟ์ใน Twitch เนี่ยก็จะไม่โดนโฆษณานะก็ได้แต้มช่องเยอะขึ้นเอาไปแลกมง
แล้ว ตีนจริงจัง
หรือว่า sub ฟรีซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงเดือนละ
ก็ได้
หกสิบเก้า บาท ขอบคุณทุกคนที่ชอบและสนับสนุนคลิปของผมด้วยนะครับ
ปืนใหม่ปืนใหม่
ใหม่
ปืนใหม่ปืนใหม่
ใหม่ปืนใหม่โอ้โห
ปืนมันเด้งๆวะที่เหมือนปืนมันเบี้ยวอะเหมือนยิงแล้วกระสุนเบี้ยว
ทำไมบันเดิลใหม่
โอ้ยโอ้ยได้ยินแต่เสียงปืนใหม่
โอ้ยขวาพ่อมึงเลยไกลจัง
ปืนเก่าโหดปืนเก่าโหดกว่าถ้าชักขึ้นมาแม่งโคตรเท่เลยอะ
เดี๋ยวโดนปืนใหม่ยิง
ไม่เหมือนปืนที่ยายผมมีเลยพี่
ยายมีปืนด้วย
เอารอเว้ยมันยิงได้แค่สอง
อ้าวยังไม่ได้เล่นเลยปืนใหม่ปืนใหญ่เนี่ยขอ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 
ปืนเก่าไปก่อนแล้วนะพี่นะปืนเก่าปืนเก่าเอาไป
เอ้าเหี้ยเอ้ยปืนเก่าเอาปืนใหม่มาคิก
ฮะ
เอาปืนเก่าไปเอาปืนใหม่มา
แม่งเจอลิฟไม่เอาแม่งเอาปืนใหม่
ไม่มีด้วยซ้ำ
เออ
แป้งพี่แป้ง
มันวิ่งเข้ามาแล้ว
กูบอกสถานะ
โอ้โดนแท็ก อ่ะ ปืนใหม่
เออปืนใหม่
เออมาดิ
โอ้ดิ
ปืนเดียวกันหมดแหละ
เหมือนกัน
แล้วมันจะไม่รู้ไงว่ากูซ่อนอะไรไว้ในหลังปืนใหม่นั่นน่ะ เออปืนใหม่
เออ
ไอสัตว์
เฮ้ย
ติด
แดดที่อะไรเนี่ยโอ้
โอ้เต็มเลยพี่ปืนใหม่ปืนใหม่เลยปืนใหม่ปืนใหม่
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูวิ่งก่อน อืม
เออปืนใหม่
เย้ ย
เออเหอะ Bandit มาแล้วรีวิวหน่อยมันก็โอเคครับไปได้อยู่ยิงมันๆครับมีกระสุนเยอะ
ปืนใหม่
feel คล้ายๆ
แล้วเสียงแล้วเสียง
Ghost อะที่แรงขึ้น
อืมพอดีคำกูเลย
น้ำแข็งที่อะไรเนี่ย
แม่งลอดช่อง
เอ้าไม่โดนเหรอไอ้เหี้ย
เออกูเล็งตั้งนาน
มาแล้วปืนใหม่ปืนใหญ่
ปืนใหม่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 
ปืนใหม่
เจอครบยัง
แต่ครบแล้ว
ขวาชิ
โอ้ยปืนมัน ปืนใหม่อุ้ย
เออ
เออ
เฮ้ยมันยิงมันอยู่นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ปืนใหม่
เฮ้ยปืนใหม่
ในในในลิงก์ในลิงก์ในลิงก์
เฮ้ย
เออ
โอ้โหมันจงยิงแล้วนะโคตรมันจงยิงเลยอ่ะพูดจริงๆนะ เฮ้ย tower
เฮ้ย
เอโบ
บ้าน
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วย
โหด
เหี้ยปืนใหม่
กันอยู่ด้วยกัน
นีออนอ่ะ นีออนแฟงปะ
เอาปืนกูหายเลยสัตว์มีปืนใหม่ไหม
ตัวนี้มันบอกไหมว่าแฟดโด
ปืนเก่า
มีพี่แบงค์ เฮ้ยหลังหลังบ้านเราบ้านเราไม่เออบ้านเราสุดละ
หมอ
โอ้โห
สัตว์
โอ้โห
โอ้
ปืนใหม่ปืนใหญ่ไอ้สัตว์
อยู่ไกลยังวะ
ใครแม่งไปแอบพูดไกลๆวะไอ้สัส
หนาวหนาวหนาวเอาถุงเท้า
ปืนใหม่ปืนใหม่ปืนใหม่
กูได้ยินเสียงปืนเฮี้ยนี่ทุกราวเลยเหรอวะไอ้สัตว์
ปืนใหม่
พอแล้ว
ตอนนี้
ยิงไรลากหนาววะ พอแล้ว
เฮี้ยมึงสมาธิสั้นปะเนี่ย
ไม่เหมือนบาเลต้าที่เคยได้
นี่ไงปืนใหม่
โอ้ปืนเก่า
โอ้ยมันปืนเก่า
โอ้ตัวตาบอด
แม่งหิวเออสวย
สวยจริง
เออ
โอ้
โอ้ไม่ได้เห็นโหไม่ได้ยิน
เฮ้ยมันยืนมองพ่อหรือมันหรือเปล่าวะ
แย่จักรยานตัวเองอีกแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้ว
ถ้าเราไม่เห็น
ย
ถ้าเราไม่เห็นเขาเขาก็ไม่เห็นเราเหมือนกัน
เอาไป โอเคถือว่าเป็นแผนที่เยี่ยม
ช่วยด้วย
อยู่แต่เย็น
เออ มีหมาไหม
นี่อ้ำเดี๋ยวกูทำเหมือนมึงไม่ได้อยู่ตรงนั้นเว้ย
อุ๊ยไอ้บีมหัวบีมร้อยสี่สิบ
ไอพีมึงหลุดเหรอไอเหี้ย
เฮ้ยใคร
เฮ้ยใคร
ซ้ายซ้ายพี่พี่พี่
พี่ กูเหลือจะเชื่อไอเหี้ยนี่เสือกหลุดอีก
เอาเลย
เอ้า
นี่โดนล้อเลย
แล้วปืนใหม่ทำกูหลุดเลย
ปืนใหม่
เฮ้ยไม่มีตังค์เว้ยซื้อปืนใหม่ดีกว่า
พี่เชลิฟอะ
ขายได้ไง
เจ็บจัง
ปืนเก่าอะ
ปืนเก่า
เออโดนแทง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เหี้ยอะไรคืออย่าพึ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง กลางสนามรบ
เยี่ยมไม่ส
มาข้างหลังพี่แน่
ไม่ใช่เบนซ์ใช่ไหม อืม
อะไร
เฮ้ยดีจริงเฮียเจ็ตปืนใหม่มันไหมพี่ปืนใหม่มันดิ
โอ้แม็ก
ยิงสองนัดแล้วก็เปิด
เลือกตัวดีรอเฮียอะไรแล้วมึงก็มาเลือกวีสุดท้ายแล้วก็โอ้กูเล่นตัวนี้ไม่เป็น
มาเลยปืนใหม่สโมกฟรีไอ้น้องผมได้ออก
ไม่เอาเลย
cinematic ด้วยนะตัวพี่ได้ออกหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไง
อุ้ยตัวมึงตัวเมียเลยขนาดมี cinematic เลยอ่ะตัวมึงอ่ะ
อ๋อตัวมึงก็ cinematic เนี่ยอ้ำ
เหมือนป้องกัน
เออตัวมึงกูอยู่มึงเลย
กอดกูหน่อยอ้ำกอดกอดกู
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ยเอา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 กูไปไหนเนี่ยเอา
โอ้โห เขากดไอ้เหี้ยเขากดแล้วตรงนี้มันใกล้ขึ้นแล้วนะมันไม่มีหลักกล่องแล้วนะพี่พี่ไปเจอเลยนะ
เอากูไปไหน มาวะ
อ๋อ ไข่หลับ
เจอกูอะเทพปืนใหม่
ขวาขวาขวา เอ้ย
นี่ไงปืนใหม่
สวยระดับ
เหี้ยยิงหัวนัดเดียวตายน้อง
เออ
เฮ้ยโอ้
เว
อะไร
เหี้ยกูมึงก่อนกู
หัวกูหัวมึงเนี่ยอยู่ใกล้มึงเนี่ย โอ้กลางกูหัวมึงเนี่ยตกใจอะไรหัวมึงเนี่ย
เออ ฮึบโอ้โหโหดคิกใช่แม่ ง
How the fuck
เอาไปไหนเนี่ย เฮ้ยมีประตูทะลุตรงนี้ด้วยเหรอ
พี่ไปไหน
โอ้ยเหี้ย
เอาใครเนี่ย
ให้มันอ้อมมันอ้อมกลับไปหาพี่แน่เลย
ไอ้เหี้ยนี่เล่นนีออนไม่กระโดด
ว้าว
ว้าว้าย
กลางวิ่งไปแล้ว
แปม
จะแปมอะไรวะโอ้โห
บอมตก ช่วยด้วย
โอ้ย
เฮ้ยหัว
ใครยิงพี่อ่ะพี่
เออเอาละครับวันนี้ เจ แซด อาร์ เขาหาของดีๆ ถูกๆ มาให้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์ Control Speed Balance คุณภาพโหดใช้ได้ยาวๆ Speed Mouse Control Speed Balance Grip Tape ติดเมาส์กันลื่น Keycap สวยๆ เท่ๆ Switch แม่เหล็กก็มี สายคล้องคีย์บอร์ดก็มาปลอกแขนเล่นเกมไว้ถ่ายรูปหล่อๆ และอื่นๆอีกมากมาย ล่าสุดเขารับประกอบคีย์บอร์ดให้อีก
เออเอาเข้าไป
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเมาส์คีย์บอร์ดหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ทักไปถามเขาได้ที่เพจ เจ แซด อาร์ ราคาก็ถูกอยู่แล้ว แต่ซื้อใน Shopee เจ แซด อาร์ Gear มีส่วนลดเพิ่มอีกทุกวันอังคารและวันพิเศษต่างๆ ของดีๆ ใช้ยาวๆ ผมก็ใช้อยู่เนี่ย ถ้าสนใจก็ต้อง เจ แซด อาร์ Gear เลยฮะ
กลับมันพี่พี
ว่าสี่ easy ตังมา
ปืน เออเอาตังค์มาดิ
เออมันเอาตังค์ปล้นตังค์อะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอ้าใครอยู่นะ
เอ้ยพี่มีตัวหนึ่งพี่ซ้ายมือพี่อ่ะ
ไอ้ลองเหี้ยอะไรวะ
ตังมาเดอะโมโนแม็กเหรอ
โอ้ยเลิกพิมพ์ภาษาบ้านมึงได้แล้วไอ้เหี้ย
โมโนแม็กไหน
โมโนทเวนตี้ไน
ยังไม่ใช่รายการทีวีไม่ใช่โมโน twenty-nine มาแล้ว
สแกนกลาง
เออ
เออเหมือนเดิมภาพเดิมๆเลย
โมโนแม็กซ์ โมโน twenty-nine ในท่อ
น้ำกำแพงนี่
ดูกูมึงดูกู
มึงออกมาได้แล้วที่กำแพงไอสัตว์
โอ้โหเหี้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปืนใหม่แม่น
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อันไหนมันยังไม่ใช้วะ
ใช้หมดแล้ว
โอ้ รั่วว่ะ
โอ้หวยแม่งพึ่งมาม่านอีก
ป้องกัน
เดี๋ยวกูขอ
เออขวายเอ้ย
อืม
แม่งวิ่งพร้อมกันเลย
หยิบปืนใหม่ขึ้นมาฟัง
กูว่าพี่โซว่าเขา
อ๋อ
มาก
เก่งเกินไปนะ
อ๋ออ๋อ
มันโกรธตัวเองอยู่แล้วกูแค่ทำให้มันมีอารมณ์มากขึ้น
โกรธไปแล้ว
แค่อยากได้คอนเทนต์มากขึ้นเฉย
เออกูแค่อยากได้โมโนแม็กเฉย
โซว่าเจ็บ
กลางกลางกลาง
เฮียตาบอดเจ็บ
ๆตรงกลาง มีแฟดมีแฟดพี่ เย้ ไม่ป่าไปข้างหน้าวะ โอ้ยเหี้ยยีหัวโอ้
บอกไปที่มันนะ
เฮ้ยมันอยู่ใกล้นี่
โอ้โอ้ย
โอ้อยู่ข้างในไงฟ้า
โอ้
เออ ลูกซองไกลจังเฮ้ย
ยใครขี่
เออ เอ้า
นี่ไงไอ้เฮียโดนกูยิง
เออ
ใน cinematic มันยังไม่กรี๊ดแบบนี้เลย
ปลุกเสกก่อนปลุกเสก
เหี้ย
อ๋อไอ้สัส
เอาขึ้นมา
อะไรไม่มี
เอาไม่เข้าตัวกู
เอา ว่า
เออ
โอ้ติดมันจะตามผม
ว่า ว่า ปืนใหม่
ไถไปไว้ในข้างในด้วยอ้ำเดี๋ยวกูไปอันตีข้างใน
เข้ากลางไอ้เหี้ย
บ่นมาทำเหี้ยอะไรตั้งหนาเนี่ย
เสียเดีย
โอ้ยคม
ข้างหลังไม่มีระวังข้างหลังนะ
โอ้ โอ้
เออเรียกข้อมูลดีจัด
โหดจัง ยี่ข้อมูลดีจังมันยังยกผลประโยชน์ให้ตัวเองได้อีกเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ยิงไปสามตัว พี จี มือไปเลขห้าแล้วเมื่อกี้
<laughs> แว่นตากดเจอ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ร้อยสี่สิบไอโซ
อุ้ย
เอาหลังมา
เออหันไม่ทัน
หน้ามึงอะ
เชี่ยแล้วกูอยู่ใกล้นะกูยิงหัวทัดเดียวเลยแหละ
เอา
นั่นไปกระโดด หัวใจหลงทาง
ก่อสร้างอยู่มันไม่สวยหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุดอะไรเหี้ย
ขอใกล้ไหมขอใกล้
มีอันติดไหม
เออ
ขอใกล้นะขอใกล้ไม่ ตายนะ
Backside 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 ไม่
โอ้ถือมีดทำไม
เฮ้ย
เออเจ็ดสิบสี่สวย
เออ เออ
มันเล่นอะไรอ่ะ
มันอยู่นี่ไอ้สัส
เจอคริสไง
ไอ้เหี้ยมันตั้งไม่ไปไหนเลย
มึงพอแล้ว
ปืนเก่าเลยขอเทรดแล้วกัน
เอ้า เออ จบ
แล้วอะไรทีนี้จากปืนเต็มสามคนแม่งเหลือแม่งเหลือปืนเต็มสองคนปืนใหม่สามคน
อืม ล่ำบึก ไปก็เท่านั้นไม่เห็นเขาหลอกกว่าแฟนฉัน
ไปกัน อุ้ยทำไมเมื่อกี้มันมีคำว่าคุยวะ <laughs> ขอนแฟนมันมีคำว่าคุยออกมา
มีสองตัวในร่างเดียววะแม่งแย่งกันพูดเว้ย
ดูสิดีแม่งโกคูหางงอก
โอ้โห
ไม่กินอะไรวะ
ทำไมมันยาวจังทำไมแชทเงียบจังแชทหลับหมดแล้วเหรอยังพี่มีหนึ่งสองสามคนแล้วตัวเลขยี่สิบกูมาจากไหนวะไอ้เหี้ยแม่งบอทยี่แม่งหลอกกูแม่งสังคมแห่งการลวงหลอกจุ่มตีมเอาแต้มแรกโมงเออมันไม่มีใครดูเพิ่มแล้วเหรอไอ้เลขยี่สิบนี่มันการหลอกลวงหรือไงทุกคน
คนไงพี่ เอาแล้ว
เอ้ยแม่งทะลุแบบนี้เลย
ทำทางนี้ได้ด้วยไอ้เหี้ยปากขั้วอะไรสัตว์โรบอกโรบอกออบบี้ไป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 
เฮ้ย
โอ้ยไอ้อ้วน
รีบไปที่ต่อแถวอยู่
เจาะกำแพงก่อนดี
ไอ้ดี
เร็ว
เอาเอาเอา
เออไปไปไป
เออ
ไป
หันไง
เออ
ขานี่ในตัวผมมันหลักเยอะเกินไปแล้ววะ เอนโดมารู้อะ
เอนโดมาโมรุ
เรียกอะไรนะเอนโดมาโตมีนนะ
เนี่ย
เอนโดฟิน
เอ็น
เอนโดมา
ออกจากเอนโดก่อนนี่
เอนโดมารู้
ตาเอนโดมาโมรุ
ไปกลางเดือวะเข้าแล้วลงเฮียออกจะไปยูโรไปเดี๋ยว
ไปด้วยครับ
ไปเลยอ้ำ
ไปเดี๋ยวไป
อ๋อกูก็ต้องไปด้วยแล้วแหละไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไปด้วยอ้ำ
อ๋อนั้นอ๋อ
เฮ้ยพี่คิกไปเลย เดี๋ยวผมอันตีลงหัวมันเอง
เฮ้ยมีมีมีคนมีคน
เฮ้
เออ
ว้า
โอ้โห
ผมไม่มีพลังพี่พี
มึงเล็งหาเหี้ยอะไรข้างบนวะพี่ มันมีอะไรเออควายเอ้ย
เฮ้ยกูไปไหนดิ
กูกลัวเจ็ตมันมา
เฮ้ย ทุกหลบหลีกหลบหลีก
เออ
นี่ไง
โอ้ยเออชิคเก็ตชิคเก็ต
ป้องกัน
เฮ้ย
เมื่อกี้มันมองไม่เห็นมึง เอ้าหาย
ข้างบนตัวหนึ่ง
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
เอาเอา
โอ้โห
เออ
ไม่ได้สักแต้มเลยเหรอ
เว้ย
เล่นเกมไม่มีความสุขเลยพี่เรายังไม่เรายังไม่โมโหเลยในวันเนี้ยเรามีแต่ยิ้มเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูกดแท็บดูแล้วกู
เออ โอ้โหไม่ทัน
แทรกซึมเข้ามาแล้ว
แฟดกูอยู่ไหนวะ
ไล่แทรกซึมเข้ามาแล้ว
ออกไว้ออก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 
แฟดกูอยู่ไหนวะ
โอ้ยยังไม่ตาย
เออห่วงสุ่มสมอง
เออ
เอ้า
มาสแปมตายคุย
ปืนใหม่พี่แฟรงค์
หมดแล้ว
เออ
น่ะพี่เห็นปืนผมไหม โอ้ยมันมาด้วยแท็กติกใหม่
เออ
ไอ้เว้ย
โอ้ยอย่าเบียดกัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้
เปียกกูไอ้เหี้ย
เอ้า เออ
เออ
โหด <laughs> ปืนใหม่โหด
ปืนใหม่
เลิก
ใช่ไหมพี่คิก
ไม่ใช่
หมดเลยเหรอ
คนละตัว
มาแล้ว
มามามา
มึงควันแบบนี้อีกแล้ว ออกมา
โอ
เอาไม่ได้บอมไม่ได้อยู่กับกูนี่หว่า
้
ป๊อป ถอย กลัว
โอ้ระเบิดระเบิด
โอ้ยกูตาย
ไอ้ยี่อ้วนมันบอกไอ้ยี่อ้วนมันบอก โดนกิ้ว ไอ้ยี่อ้วนมันตัดร้านมันไม่ยอมให้คนเดิน
เหี้ยนี่มันเสียสติไปแล้วเว้ย
ไอสัตว์กูก็ติดสโลว์เหมือนพวกมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยมึงให้กูวิ่งเร็วกว่านี้ได้ยังไงวะ
ควยแม่งต้นเหตุเป็นเพราะปืนใหม่มึงโคตรปืนใหม่เลยเฮ้ยเคลียร์ทำงาน
ราชาปืนใหม่ นี่
รอบ
นิ่งนิ่งนิ่ง
โอ้โห
เออแรงสดแรง แรงที่สด
โอ้ยไปแล้วเหรอ
ไปละ
แม่งหนึ่งสิบสองไอ้เหี้ย
ไอ้กอใหญ่มาเลย
อย่างน้อยเราก็หนึ่งนะ
เอาไหมเอาไว้ใช้ไหมอันนี้
โอเคพี่
กูจะซื้อปืนใหม่
โอเคพี่อ่ะพี่ดูนะเดี๋ยวพี่ดูโอเคพี่โอเคโอเค
อะไร เฮ้ยพี่อะไรอะตรงนั้นอะ
เพิ่งดูคลิปเกมผีจบขำขี้แตกใช่เหรอมันฮาอยู่ใช่ไหมขอคะแนนปืนใหม่หน่อยครับเต็มสิบได้เท่าไหร่ได้เต็มสิบเลยครับผมปืนใหม่ปืนที่ดีที่สุดใน Valorant
เรื่องความแรงหรือเรื่องอะไรเรื่องความฮาด้วย
เรื่องความมันเรื่องความมันมันสนุกมากมันเป็นจังหวะยิงคล้ายๆกับ Ghost อ่ะแต่ว่าไม่รัวเท่าแต่ว่า damage มันแรงกว่า Ghost แล้วก็มีเสียงปืนที่ไม่ใช่ แบบ Ghost อ่ะเออมันยิงมันเว้ย
The next day.
โอ้ย
เฮ้ยปืนอะไรวะ
อุ้ย
สวยพี่มีตัวนึง
โอ้
โดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ย skin ใหม่ skin ใหม่
อันนี้ก็ปืนใหม่
ควงควงควง
ปืนอะไรอ่ะ
เอา skin ใหม่ดีกว่า ยังมีเพลงด้วยรีวิว skin ใหม่ ที่กูไม่ได้เติมเอง ขอบคุณครับอ้วนเฮ้ยดู texture มันดูดีนะถึงจะปรับภาพต่ำเหอะมันดูแบบเงางามอ่ะ
เฮ้ยปืนใหม่พี่ปืนใหม่
มีแล้วมีแล้วใครยังไม่มีเอาไปเอาไปโยนไปแล้วเออเอาเอามึงเก็บมั่วเลย
ใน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 เออ
กูฉีก
ว้ายว้ายว้ายชีก
อ๋อ
เฮ้ยโอ้ย
มึงเบียดกู
ไหวว่ะพี่
โอ้กูติดแท้ไอ้เหี้ย
แปด
ผมกลัว ผมกลัวว่ะผมกลัว
อะไรวะน่า โอ้ยลงไปไม่ทำอะไรเลย
อ่ะมานั่งทุกคนในฮอ
ปืนใหม่
เฮียแม่งโคตรจอห์นวิก
กินได้โหด
อืม
อ้าว
ทำอะไรก็ไม่กินดีแฮะ
เจ็บแล้ว แปดสิบ
โอ้ยยิงทะลุกู
แปด
เฮ้ยเนเนเน
โดนหมากัด
โอ้ยหมาโอ้ย
เนเฮ้ยถอยหลังเน ไม่มีใคร
ซุปหน่อยซุปหน่อย
โอ้โห
ซุปหน่อยพี่ตุ๊ก
เดี๋ยวนะ
ไปไหนตุ๊ก
หนีก่อนโว้ย
ตกได้ตัว
มันเพราะมันเมื่อกี้
เว้ย Sheriff เหมือนมันจะทำมาสวยนะแต่ว่าลดคุณภาพเพื่อให้ใส่ Battle Pass ได้โอ้ยรูปโคตรสวยเลยโอ้ย Chamber นี่เท่ว่ะเทพศาสตราวุธโอ้ย snipe ก็เท่ snipe เฟี้ยวเลยไออันนี้อะไรเนี่ย
ดูรูปข้างๆทนายดิ
Ranger เหยินเหรอ
ไอ้ด้านหน้ามันช้างกูอยู่ไหนหรือเปล่าวะ โอเคก็อยู่ น่าจะแตกๆระวังนะ
Cypher อยู่ใกล้อ่ะ อาจจะในควันในกูนี่แหละ เออมาเออมา
โว้
เหี้ยปืนดีดปืนเด้งจากหัว
มิชชั่นมิสไซล์
เอ้า
ไปเว้ย
ระวังหลัง
ปลาเลยโอ้ยโดนไฟ
เฮ้ยเฮ้ยไฟไฟ
เฮ้ยแฟน
โดนไฟโอ้
โดนไฟ
ที่นี่ไฟลงแหลกทุกรอบนะ
นี่ไงสัตว์ว้า
เฮ้ย
อ๋องงเลยเฮียงง
เหี้ยอะไรวะ
It's like gunplay by the way.
เหี้ยปืนใหม่โหดไหมมึงว่ามันโหดหรือยังไอ้นนท์
โอ้แล้วใครบอกไม่งดตบปากกันเมื่อกี้
หน่อยขอปืนหน่อย
เฮ้ยมันมานี่
เฮ้ยรถโอ้โห
เฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรกับมีดวะ
ระวัง
ไม่ครัชครับ
โกโก้คลัช
อู้
เฮ้ย
เออ
เก็บปืนไป
ไม่หยิบเป็นเด้าขึ้นมา
อู้ เฮ้ยจากข้างนอกข้างนอกตุ๊ก
ข้างนอก
ปะ
ไปข้ามเลยไปข้ามเลย
เอามันตุ๊กเอามันตุ๊ก
หลังกล้องหลังกล้อง
ว้า
สวย อะไรพี่
เฮ้ยเราไม่นี่เราถือปืนทำไม
โอ้
ไหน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 
ขวาขวา
อยู่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มันอยู่ขวา
หลังตู้เนี่ย เออ
โอ้
ไปครับ
เฮ้ยกูกู เต้นก่อนเอาเฮีย
กูเราค่อยมาเต้นกูเราค่อยมาเต้น
เฮ้ยกูอยากจอยอยากจอย
เฮ้ยกู
เอ้า
กูเต้นก่อนกูเต้น
กดดูปืนดิ
เอ้าเอ้ากูทำเฮีย
มือโคตรเย็นเลยอ่ะกูซุกถุงอุ่นอยู่ตอนนี้
ถุงอุ่นที่มีลูกสองลูกไหมพี่
ไม่มีไม่มี พี่มีลูกเดียว
เอาเอาออกไปแล้วเหรอ
ใช้นี่
มันเท่าไหร่วะ
เฮ้ยโลตัสไม่ได้เล่นโคตรนานน่ะหลายวันเลยนะ
โลตัส
ฮะ
โลตัส
โลตัส
Lotus.
อ่ะเดี๋ยวผมต่อเอง
อะไรเนี่ยเหี้ยอะไร
เออ เออเออ
เฮ้ย ติดตา
ปิดขา
อ่าโทษที
สวย ไปนู่น
เฮียเจ๋งว่ะเฮียไม่มีใครเอ้ย
ยิงมันโคตรมันเลยกูบอกเลยปืนเฮียเนี่ยแม่งมันสัสสัส
โว้
สองตัวเลยหรอตัวเอง
ฟูส ฟูส สุดยอดมากตุ๊กเก่งมากเลยเก่งมากเลยแผ่นนะคิก แฟลช เยี่ยภาพเดิมเลยโซบ้า
ไม่ใช่หนูซิลหรือหนูซีน
เออ
แม่งปลาสแกนควัน
โอ้ยขี้ อันนี้เวลสี่อันนี้เวลสี่มันวันแถบกูนะ โอ้ยสวย
โอ้ยห้อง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 
เอ้าไอ้เหี้ยมันยิงใครอยู่มาหันมาใส่กูเฉยไอ้เวลสี่
เราก็ไปทุกตาแล้วก็ลงทุกตา
นี่ไงสัตว์
อยู่บ้านจริงๆด้วยวะ
โอ้ยรถพ่อเฮีย เฮียอะไรเท
นั่นนั่นไงขี้
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำมันขี้อยู่กูนึกออกแล้วตอนสับปืนรัวๆแม่งเหมือนอันนี้เว้ยเหมือนถือระเบิดของอันเนี้ย พี บี อ่ะเหมือนถ้าอยู่ระเบิด พี บี เลย
back site มี back site มี
ไปลงไหน
แทง
โอ้
เฮ้ยแก้มอ้วน อะ
ขวาไก่
เศษโอ้ยสไน
นี่เชี่ยกูตะลุมบอลน่ะ
นี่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 
นี่ไง เออเมื่อกี้กูยิงไม่โหดวะ <laughs> ไม่มี reaction ทางบ้านเลยน้องที่เหงามาก เฮีย streamer streamer ห่วยแตก
เปลี่ยนเป้าเลยเปลี่ยนเป้ารอ
เฮ้ยเฮ้ย
พอได้แล้วพอได้แล้วถึงได้แล้ว
นี่ไงสัตว์เปลี่ยนเป้ามาแล้วไอ้เฮีย
ได้ผลทัน
เปลี่ยนอีกอันนึงเปลี่ยนอีกอันนึง
เฮ้ยเปลี่ยนเป้ามาแล้วไอ้สัตว์เออมีคีย์ลัดเปลี่ยนเป้าไหม macro เปลี่ยนเป้า
อ่า
นี่ไงโดน
ที่สไลด์ไปแล้ว
เฮ้ย shotgun พี่ระวัง shotgun พี่ในการเล่นพี่ระวังในการเล่นผมเนี่ยแหละ
ชิปหาย
คนเยอะจังวะ
เฮียนี่อะไรเนี่ยไอ้เฮียแม่งเดินถือแขนนี่อะไรกลางบอมเนี่ยไอ้ลุงมันมาไง
มันมาจากการ์เด้น
มันก็เดิน
เฮ้ยเฮียกูหันมาแม่งเห็นปั๊มแขนอยู่พี่สอนนำมาเลสจิงโจ้หน่อยครับโอ้หลังๆโง่แล้วครับนี่จิงโจ้แล้วครับจิงโง่อ้าวพูดชื่ออีกโอ้กูโง่อ่ะกูโง่ เดี๋ยวไอ้เฮีย Mommy Return นะสัตว์เดี๋ยวกูโดนมัมมี่ไอ้เฮียออกมาจากสุสานโยกมัมมี่มาแล้ว
โอ้ยกูจะตายแล้วไอ้สัตว์ยังไม่ยิงเลย
ในท่อ
ไอ้หลังมา บ้านเรามา
ขึ้นมาแล้ว เออใช้ skin ใหม่แล้วโหดเลยเออ
เติมร้านไหนพี่
Pay to win นี่น้องเอาไหมพี่เดี๋ยวผมเปิด rank เสร็จเดี๋ยวให้ยืมมันทำได้ไหมล่ะก็ถือว่ารีวิว skin เนี่ยมันผิดกฎหมายไหมเนี่ย texture มันดูดีมากเลยนะปกติ skin มันไม่ได้เงาขนาดนี้ปรับภาพต่ำไอ้ตรงใครมาดูกูด้วยเนี่ยมึงมาดูด้วยเหรอ texture มันดูเนียนนะเฮ้ยร้านนี้ผมเติมประจำถูกสุดละบริการดีด้วยตอนเที่ยงคืนมันชอบโอนแล้วไม่เข้าผมทักไลน์เขาโอนให้เลยไวมากเฮ้ยถ้ามีปัญหาก็ทักแล้วก็ตอบได้ทันทีเลยช่วงธนาคารปิด
เดี๋ยวมาเข้ามาแบนอีกเลย
skin โหด เฮ้ย เฮ้ย Champion Spotlight ครับวันนี้มากับ Phantom อายาคาชิ เฮ้ย โอ้ Champion Spotlight ด้วยนะไม่ใช่ LOL ไอ้เหี้ย
โอ้ในไซ
แปดสิบแปดสิบ
ได้เลย
ขึ้นมาแน่ ว้ายเหี้ยมึงเท่จัดเลยอ่ะ
อืม
อืม อืม อืม ใครสปอนครับ Pay to win ครับ ขอบคุณครับน้องบอสยี่สิบเจ็ดเดือนครับ
Let's go สึนามิ
โอ้ยเฮียเอ้ยกูขาดยิงคอ โอ้ย อ่านจันทา
เฮ้ยอ่านจันทา
เออ
เออ
แม่งไอ้เฮียนั่นระเบิดใส่หน้า
เออ
มันหันมาฟิกใส่
แม่งโป
ประตูแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่งโปแม่งโป
แม่งโป
โอ้ไลโต้แท้
นัดหนึ่งนัดหนึ่งเลยหน้านัดหนึ่ง
โอ้ยกูโดนไปสองนัดเกือบตาย
เออ
โอเคมันเติม
เออ
ผมยังมาตานี้
เฮ้ย
เออ
เอา
เห็นอะไร
ลบ
กูตายแม่งเลย
นี่ไง นี่ไงสัตว์ แล้วเมียใครเนี่ย
ไอ้โดนเลยหน้า
เมียใครไม่รู้กูไปเช่า
กูกดกูกดแท็บแล้วกูได้คำตอบแล้วก็ว่าอยู่มันคือโหดคักเทวะเมียใครไม่รู้ผมไปเช่าเขามา เย็นมืออะ
คนเมืองนี้เขาอยู่ยังไงฮะ
ใครทำอะไรวะ เอส เอส นี่คือ Headshot หรือใคร
เดินไปด้วยกันเว้ย
ฮะ เอ้าได้เล่นต่อเฉยมันอุตส่าห์เริ่มพิมพ์มากะจะจบเกม
มีใครสรุปให้เข้าใจได้บ้าง
กูก็ไม่รู้เหมือนกันยังไงนะมันบอก เอส เอส คืออะไร Headshot เหรอแล้วปืนแม่งโหดว่ะคืออะไรคุยคุยภาษาอะไรวะเนี่ย
ส่งให้รักฟ้าสรุปให้ฟังได้ไหม
มีส่วนหรือเปล่าพี่ เอส เอส โหดไหมปืนใหม่อ่ะตอบโหด ไงต่อนะ กูไม่เข้าใจมันคุยอะไรมันเหมือนมันอยากชกแต่มันก็ไม่อธิบายไม่ใส่ไม่สุดอะเข้าใจคนเดียวเลย
คนนอกไม่รู้เรื่องหรอก
เฮ้ยคนในเขารู้กันเหรอเน้นอะไรวะขอคิดก่อนกูทำอะไรไปวะกูร้องเพลงอะไรวะตอนนั้นเฉลยที่
นี่ไงพี่ราวแรกพี่ไปยิงมัน
ฮะ
นี่ไงพี่ผิดแล้ว
พี่ไปยิงเจ็ตเนี่ยราวแรกพี่ยิงเขาคนเดียวเลยเนี่ยทีมทีมเขาตายคนเดียว
อันนี้คือพี่ผิดชัดเจนพี่
เฮ้ยเหรอเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูกล้องหน้ารถก่อนเนี่ยดูอยู่เนี่ย นับถอยหลังแล้วเนี่ยเอาเนี่ย ปึ๊บมาปุ๊บ อืม ตายไปก่อนหนึ่ง
เกิดอะไรพี่แฟง
กูยืนรอตรงนี้ยิงไปอ้าว อ๋อ กูทำร้ายร่างกายเขา
เออ
ไอ้พี่ดูยังไงพี่ก็ผิดอ่ะ
โอ้ ขอโทษขอโทษ
เออมึงผิดแน่ๆ
ขอโทษ โอ้ ขอโทษพี่
เออ
โอ้ ขอโทษขอโทษครับ
แม่ง ทำร้ายยังไม่พอ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ทำอะไรเขาพี่แฟง
แน่
ขอโทษครับพี่สตาร์เคสตาร์เคกับ พี ทู บี ครับ แต่ผมมีสปอนเซอร์เป็น Pay to Win เข้าไปดูได้ครับผม ราคาถูกนะครับ เติมได้นะ เติมไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดธนาคารมีปัญหานะ โอนไม่ได้ทักไลน์ไปก็ได้นะ มีน้องเคยทักไปเหมือนกัน